สวัสดีครับ ผมกล้าครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับเส้นทางเส้นหนึ่ง เส้นทางที่ผมเคยเดินมาจนชิน วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์ชีวิต ที่ทำให้ผมได้มายืนณจุดนี้ พ่อครับแม่ครับ ผมมาแล้วครับ
กล้าวิ่งมาตามร่องสวนผักกาดอย่างรีบร้อน
ข้าวเที่ยงมาแล้วครับ
กล้าวางปิ่นโตกับข้าวลงบนกระท่อมกลางสวน
กล้า ทำไมไม่ไปเรียนล่ะ วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนี่นา
พ่อบอกกี่ครั้งแล้วนะก้าว่าห้ามขาดเรียน เดี๋ยวก็เรียนไม่ทันเพื่อนกันพอดี ก็ผมไม่อยากไปเรียนนี่ครับ ผมอยากทำสวนเหมือนพ่อกับแม่ ไม่เห็นต้องไปเรียนเลย ผมไปขุดดินดีกว่า
แล้วกล้าก็รีบวิ่งไปขุดดินอย่างร่าเริงแจ่มใส
ตาหมายเราจะทำยังไงกับลูกคนนี้ดี ดูมันสิ ไม่ยอมไปเรียนอีกแล้ว
เจ้าลูกคนนี้นี่ ไม่รู้ทำไมไม่ห่วงอนาคตของตัวเองบ้างเลยนะ
จนวันสอบกลางภาคมาถึง ทุกคนนั่งสอบอย่างขมักเขม้น กล้านั่งหน้าเคร่งเครียด
เอ๊ะ ข้อนี้มันตอบอะไรกันนะ น่าจะเป็นข้อนี้มั้ง ไม่เห็นจำเป็นเลย ก็แค่คะแนนเอง ผมกลับบ้านไปทำสวนก็ได้ พ่อกับแม่ก็กำลังขาดคนงานอยู่เลย
กล้านั่งนึกขณะทำข้อสอบ และแล้ววันประกาศผลสอบก็มาถึง กล้าเดินกลับบ้านอย่างปกติ ถือผลสอบในมือมายื่นให้พ่อกับแม่
ไหนดูซิลูกคนเก่งของแม่จะเก่งขนาดไหน
แต่ทันทีที่แม่เห็นเกรด แม่ก็แทบจะเป็นลม
ลูกสอบไม่ผ่านดูนี่
อะไรนะ ก้า ทำไมลูกสอบไม่ผ่าน พ่อครับ ทำไมผมต้องเรียนด้วยครับ บ้านเราก็มีสวนอยู่ ผมออกมาช่วยพ่อทำสวนก็ได้ ไม่เห็นต้องเสียเวลาเรียนเลยครับ
ต้นกล้าถามพ่อกับแม่ด้วยความไม่เข้าใจ
ฟังให้ดีนะกล้า เจ้าอยากลำบากเหมือนพ่อกับแม่หรือไง ดูสิทำงานจนหลังขดหลังแข็ง พอแก่ๆไปก็ทำไม่ไหวแล้ว
ที่พ่อสั่งให้เจ้าเรียน พ่อก็หวังให้เจ้าได้เป็นเจ้าคนนายคน รับราชการ ทำงานเงินเดือน ไม่ต้องมาทำงานเหมือนพ่อ
กล้า ถ้าแม่จะขออะไรเจ้าสักอย่างได้ไหม ให้เจ้าเรียน เรียนอะไรก็ได้ แม่ไม่ได้บังคับให้ลูกต้องเรียนเก่ง ขอแค่เจ้าเรียน จะได้ไม่ต้องเป็นเหมือนพ่อกับแม่
กล้านั่งนึกอยู่พักหนึ่ง
งั้นผมจะเรียนเพื่อพ่อกับแม่นะครับ แต่ผมขอเรียนในสาขาที่ผมชอบนะครับ
วันที่ภาคภูมิใจที่สุดของตาหมายและยายชื่นก็มาถึง กล้ายืนถือปริญญา เขาเรียนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งสาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ถึงเขาจะไม่ได้รับราชการตามที่ยายชื่นและตาหมายหวังก็ตาม
พ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าผมจะตกงาน ว่าผมจะลำบาก ถึงผมจะจบจากคณะวิทยาศาสตร์มาก็ตาม แต่ผมจะทำให้พ่อกับแม่เห็นว่าทุกอาชีพสามารถประสบผลสำเร็จได้เช่นกันครับ
กล้าพูดด้วยความมุ่งมั่น กล้ากลับมาถึงบ้าน พร้อมกับแนวคิดใหม่ๆที่กล้าได้เรียนมา วันนี้ล่ะ เขาจะทำให้อาชีพในฝันของเขากลายเป็นจริงให้ได้ กล้ารีบเร่งแบกปุ๋ยแบกจอบเพื่อไปทำสวนที่เขารัก แต่ขณะนั้นเอง ป้ามนแม่ค้าขายผักที่มีร้านอยู่ข้างทางที่กล้าเดินผ่าน
นี่นี่ดูสิ เรียนจบมาก็ตั้งสูง ได้เกียรตินิยม พ่อแม่ส่งเงินให้เรียนตั้งเท่าไหร่ สุดท้ายก็กลับมาทำสวนเหมือนพ่อกับแม่นั่นล่ะ
น่าสงสารตาหมายกับยายชื่นมันเนาะ อยากให้ลูกมันเรียนสูงๆ ดูดิ มันก็กลับมาทำสวนเหมือนพวกที่ไม่ได้เรียนนั่นล่ะ
กล้าเดินผ่านกลุ่มคนนั้นไปพร้อมกับนึกในใจ
อีกไม่นานหรอกครับ พ่อกับแม่ ผมจะทำให้ทุกคนพวกนี้ได้เห็นในสิ่งที่ผมเป็น
กล้าลงมือปลูกผักกาดและผลไม้นานาชนิด อาทิ ส้ม มะละกอ แตงโม พริกสด ข้าวโพด และอีกมากมาย จากสวนที่เคยปลูกผักกาดเพียงอย่างเดียว ตอนนี้สวนของกล้ามีผลผลิตตลอด อีกทั้ง กล้ายังนำความรู้ที่ได้เรียนมา มาทำมะละกอ GMO กล้าสามารถปลูกแตงโมที่ไร้เมล็ดและมีลูกโต นอกจากนั้น ผักที่ได้จากไร่ของกล้ายังปลอดสารพิษ ในทุกๆเช้าจะมีพ่อค้าจากในตลาดมารับซื้อถึงสวน รวมไปถึงป้ามนที่เคยคิดว่ากล้าก็เป็นแค่ชาวสวนธรรมดา
ป้าขอโทษนะที่เคยว่าก้าไม่ได้เรื่อง ตอนนี้ป้าเชื่อแล้วล่ะว่าก้าสามารถนำความรู้ที่มีมาประยุกต์ใช้กับสวนแห่งนี้ได้จริง
กล้ากลายเป็นคนหนุ่มไฟแรงที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้คิดค้นแนวคิดที่จะพัฒนาผลผลิต เขาสามารถสร้างผลผลิตที่เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคได้ และยังเข้าถึงการพัฒนาสวนของเขาให้เป็นแหล่งศึกษาพัฒนาผลผลิต เปิดให้ผู้ที่สนใจมาศึกษาและอบรมเกี่ยวกับการสร้างผลผลิตที่ดี จนตอนนี้หมู่บ้านแห่งนี้ได้กลายเป็นกลุ่มเกษตรกรตัวอย่าง ตอนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักไร่ต้นกล้าอีกต่อไปแล้วล่ะ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวของผม ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนต้องมีความฝันของตัวเอง ถึงความฝันของเราจะอยู่ไกล แต่ด้วยความสามารถของทุกคน ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนทำได้ เพียงแค่เรามีประสบการณ์เดิม เราก็สามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ที่ยอดเยี่ยมได้ อย่างไม่บันยะบันยัง ขอบคุณครับ